ปีนี้มาทำกระทงจากกระดาษกัน ไม่ค่อยได้ออกจากบ้านไปงานลอยกระทง เลยมานั่งระบายสีแทนเผื่อว่าใครอยากเอาไอเดียไปทำการ์ดระบายบนกระดาษ100 ปอนด์จะได้แข็งแรง ส่วนสีจะใช้เป็นสีไม้มาสเตอร์อาร์ต
เป็นสูตรอัปเกรดใหม่ที่มีสัญลักษณ์บอกที่มุมกล่อง
มีกบเหลาแถมมาให้ด้วยนะ เป็นสูตรที่ดีที่สุดจากทางมาสเตอร์อาร์ตเลย
ตอนระบายจะให้ความรู้สึกนุ่มลื่น และสีเนียนเข้มชัดขึ้นกว่าเดิม
เราใช้กระดาษลอกลายช่วยตอนร่างภาพ ขนาดแต่ละส่วนของกระทงจะได้ไม่มีอันไหนใหญ่เกินหรือว่าเล็กเกินไป ตัดออกมาแล้วดูไม่ออกเลยว่าเป็นกระทง ของปีที่แล้วเราทำจากดินปั้น ปีนี้ลองทำจากกระดาษแล้วรู้สึกว่ายากกว่าเยอะเลย นี่ขนาดกระทงเรารายละเอียดไม่เยอะนะเนี่ย สีสันของกระทงทั้งดอกไม้แล้วก็ใบตองสวยสดใสมาก ว่าจะใส่ดอกไม้เข้าไปอีกแต่ว่าใส่ไม่พอ เราเลยทำดอกไม้เพิ่มเอามาตกแต่งรอบๆแทน วิธีนี้เหมาะมากสำหรับคนที่ไม่มีกระดาษสี เพราะนอกจากเฉดสีสดแล้วยังระบายลื่น เนื้อสีไม่หักง่ายทั้งตอนที่ระบายแล้วก็ตอนเหลาเราว่าจะระบายไฟเย็นตกแต่งด้านหลัง แต่ลองแล้วไม่รอดก็เลยได้โคมลอยมาแทน
ใครต้องการทำการบ้านระบายสีส่งงานคุณครูหรือประกวดวาดรูปต้องลองหาซื้อมาใช้กัน